ที่เกิดขึ้นในแต่ละขั้นแต่ละตอน เพราะฉะนั้น ต้องมาคุยกันก่อนว่าจะซื้อจะขายกันแล้วใครรับผิดชอบหน้าที่อะไรกันบ้างอินโคเทอร์มก็จะเข้ามาเกี่ยวข้อง ตั้งแต่หน้าโรงงานของท่านไปถึงท่าเรือจากท่าเรือสินค้าไปอยู่บนเรือ บนทะเลขนาดใหญ่ไปที่ท่าปลายทางไปจะถึง warehouse ของผู้นำเข้าสุดท้าย ตรงนี้อินโคเทอร์มก็จะกำหนดบทบาทหน้าที่ของแต่ละท่านว่า ท่านทำอะไรบ้างท่านรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง รวมทั้ง เงื่อนไขการ จ่ายเงิน ท่านควรใช้แบบไหนเสี่ยงไม่เสี่ยง นะฮะเงื่อนไขการจ่ายเงินก็คือ term of payment นะฮะท่านจะเลือกแบบไหน ถ้าไม่เสี่ยงท่านควรจะใช้ LC LC ก็คือเป็น Letter of Credit นะฮะก็คือจะมีธนาคารเข้ามาเกี่ยวข้อง ปกติการค้าการขายบ้านเราเนี่ยเราเห็นใช่ไหมครับเราไปซื้อตามร้านหรือตรงไหนก็แล้วแต่ มันก็จะเป็นผู้ซื้อผู้ขายยื่นหมูยื่นแมว ยื่นหมูยื่นแมว แต่การค้าระหว่างประเทศมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น นะฮะการที่ส่งสินค้าไปแล้วจะได้ตังค์ได้มาครบเนี่ย มันก็ต้องมีปฏิบัติตามกฎเงื่อนไข ระเบียบของประเทศผู้นำเข้าประเทศเราก็เหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อท่านซื้อขายแบบ LC ท่านก็มั่นใจว่าโอเคเงินมันน่าจะเข้ามาครบเนื่องจากว่าเราก็มีแบงก์อยู่หน้าเราหมายว่าธนาคารเราไปใช้บริการของธนาคารผู้นำเข้า ก็มาใช้บริการของแบงก์เหมือนกัน การซื้อการขายผ่านแบงก์ หรือเอา LC เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยพอสินค้าส่งไปที่ทาง ปลายทางปุ๊บ เราก็จะส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเมื่อกี้นะฮะ Shipping Document ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็ต้องไปดูเงื่อนไข LC แหละว่าเขาต้องการเอกสารอะไรบ้างผมยกตัวอย่างมา4 5 6อะไรพวกนี้บางทีมันอาจจะ ขอแค่2 3 4หรือมากกว่านั้นก็ได้ขึ้นกับตัวสินค้า พอเราทำเอกสารดอกตรงนี้ไปให้ทางแบงก์ปุ๊บ พอแบงก์ได้เอกสารครบเงื่อนไขถูกต้องทุกอย่าง ท่านสบายใจครับขายไป10,000 เหรียญ 20,000 เหรียญท่านก็ได้ตังค์ครบมาตามนั้น แบงก์ก็จะทำหน้าที่ตรงนั้นแทนท่านทั้งหมดเลย แบงก์ประเทศเราก็จะไปคุยกับแบงก์ประเทศผู้นำเข้าประเทศผู้นำเข้าก็โอนมาผ่านแบงก์เรา อันนี้ท่านสบายใจได้สินค้าไปถึงโรงงานเขาแล้ว ถ้าโรงงานนั้นมีสภาพ ทางธุรกิจยังไงก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเขาละ แบงก์ทำหน้าที่โอนตังค์ให้ท่านทั้งหมด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการค้าการขายระหว่างลักษณะยื่นหมูยื่นแมวนะฮะมันก็ต้องพูดคุยกันใช่ไหมฮะด้วยประเพณีวัฒนธรรมอะไรพวกนี้ การจะเชื่อใจอะไรกันพวกนี้มันก็ ต้องวัดดวงใช้ระยะเวลา แต่ถ้าเผื่อมันเสี่ยง ที่จะทำการค้าการขายท่านก็ควรไปใช้ลักษณะที่ไม่เสี่ยงคือพวก LC แต่ถ้าเผื่อคุ้นเคยกันมาอย่างนานท่านอาจจะเลือกใช้วิธีอื่นก็ได้ จะส่งสินค้าไปจะซื้อจ่ายมาก่อน 50% แล้วสินค้าตามไปอีกที่เหลือ 50% สินค้าไปถึงแล้วโอนมานะฮะลักษณะแบบนี้คือเราก็ไม่เสี่ยง เราต้องมองในแง่กรณีที่มันเป็นกรณีที่เลวร้ายไว้ก่อนถ้าส่งไปแล้วไม่ได้ตังค์มันจะทำไงมันก็มีปัญหาการค้าระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมฮะต้องไป